ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ดูมือ
น่ะซ้ายมือซ้ายมือหลังอะเห็นปะก่อนไหม
ว่า
เปิดตัวลำนะ
ไปไปนะบอส
ฮะ
เออหรือหรือไม่อีกทางเลือกแบบลองลอง
พักอะไร
ตัวซ้ายสามตัวดูแล้วดูว่าสองสองแก๊งเขาจะเข้ากันหรือเปล่า
ผู้บ่าคือคือหลังไอ้ตลาดใช่ไหมได้ได้ได้
ไม่ใช่ผมไปพักก่อนอาจจะไม่ได้เล่นนะ
ส้มส้มแบ่งคนนั่นน่ะ
นี่สามสิบปี
เปิดหัว
ส้มแบ่งคน
เออส้มเขาแบ่งเป็นสองฝั่ง
เอาก่อนเลยไหมสามตัวหลุด
เออสามตัวหลุดซ้าย
ไอ้บอสเอาไง
สิบวิสามสิบ
ไม่แต่ไม่ต้องเข้าเยอะไงก็คือแค่
ไม่เออแค่ดูเชิงอ่ะเข้าเข้าไปแบ่งแบ่งคนไปลุมเบิร์ดอ่ะแล้วก็ดูเชิงอ่ะว่า
กินยาด้วยนะผู้บ่า
แก๊งอื่นเขาจะเข้ากันหรือเปล่า
มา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 งั้น
เข้าเข้าเข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเนี่ย
ไปเอาเอาเอาส้มก่อนก็ได้เอาตรงนี้ก่อนเฮ้ยรอรอ
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมแบ่งแบ่งพอแบ่งพอเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เขาต่อยแล้วใช่ปะต่อยแล้วก็เอาเลยงั้นดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนมาตามมาตามมาตามมาตายปะตายตายเอาเอาให้ตายไปไปสวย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 ตามมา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 
โอเคเนี่ยเนี่ยรอรอรอเดี๋ยววงบีบเดี๋ยววงบีบ
เพื่อนตายเพื่อนเลยนะ
เขาอยู่ในรูคนเดียวเขาอยู่ในรูคนเดียว
ใจเย็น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 
เย็นพี่ผมอยู่คนเดียวพี่
ออกมา
ยอมยอมเถอะยอมยอมเถอะยอมเถอะยอมเถอะผมไม่มีอะไรแล้วผมไม่มีอะไรแล้วเกาะเพชรไม่มีพี่
หลังหลังหลัง
ยอมเถอะยอมเถอะยอมเถอะ
เพื่อนอยู่
แล้วหลบแล้วหลบ
ไปเลยพี่ชาย
ตามมาตามมาตามกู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 ไปไปดิไปดิไปส้ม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 ดิ
ก่อนส้ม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 ไล่เลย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 
ไปเกินเกินเกิน
ไปคุยกันสองคน
เบิร์เลย
ค่อยเล่นค่อยเล่นมามามา
อันนั้นปล่อยไว้ปล่อยไว้ก็ได้
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักไว้พอ
มามามาเข้าเลยเข้าเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยววงบีบก่อนเดี๋ยวเล่นยากเดี๋ยวเล่นยากเข้าไปเข้าไปเล่นเลยเล่นเลย
ไปเกินหลังทะลักเข้ามาเลยแฟนทอมชุบเพื่อนแฟนทอมชุบแล้วแฟนทอม
ตาย
ตายตาย
ชุบบอลลนดิพี่ถงชุบบอลลนดิพี่ถงชุบบอลลนดิชุบบอลลนดิ
ชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายนอกวงเยอะ
เพื่อนด้วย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 
ชุบในวงชุบในวงชุบในข้างในเลย
กันหน่อยกันหน่อย
โคบหน่อยโคบ
ชุบเพื่อนด้วย เอาเพื่อนมาชุบน้อง
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
หาหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิ เดี๋ยวแค่มาป่าเราใจเย็น ป่าโดนเมย์
กันพี่ผมบอกวงแล้ว ตอน
ผมไม่ตรงว่ะเชื่อ
โดนลงบีบตายก็ว่าทำไมเลือดมันไหลวะ
แล้วหัวผมกับไม้พี่มันจะเป็นที่เลยเหรอพี่
ไม่พี่ทำพี่ทำตามสูตรนั้นอยู่ไงเพื่อนจะได้ไม่เข้าใกล้ไง
อ่าใช่ไม่ได้เป็นแค่ตังกูกูดูโดนด้วย
ตรงนั้นอ่ะ
เบ้เบ้
มีเลือดให้เนาะ
ทำตามสูตรไงแบบความสำเร็จเพื่อนจะไม่ต้องเข้าใกล้ไง
วงบีบแล้วเล่นยากจัง
ผมแทงของผมอยู่ดีๆพี่มาจากไหน
กูงง
จบแคปเสร็จเจอกันวอร์โซนจบแคปเสร็จเจอกันวอร์โซน ทุกคนนะทุกคนทุกคนมาก่อนมาก่อน
คือเก็บอยู่ใช่ไหม
เก็บอยู่
พี่พี่ไม่ให้โอกาสได้ออกอ่ะพี่มาทีเดียวแล้วไปเลย
เออว้าวมาแบบ
พี่ทีพลาดตีพลาดทีนึงผมก็ออกแล้วแต่คือแบบมาทีเดียวแล้วไปเลย
มันมันภาพไม่ตรงไงตรงกว่า มันแบบดีเลย์นิดหน่อยไงดีเลย์นิดหน่อย
เก็บไปสาม
แต่พอวงบีบแล้วไม้เล่นยากจัดอะบูทีโดนตัวหัว หัวเพื่อนอะ
หัวเพื่อน
หน่อยจับกลุ่มหน่อยจับกลุ่มหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคสจะเพิ่งออกเคสจะเพิ่งออกเคสจะเพิ่งออก
กลุ่มหน่อยจับกลุ่มหน่อยจับกลุ่มหน่อย
เดี๋ยวแล้วกู
เอครับเอเอ
เอ็กโคเอ็กโค